เฮ้ยทุกคนเย่ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินไลท์โพเพียแล้วเราเราออกไปดูกันเถอะทุกคนออกไปออกไปออกไป
เย่
นี่เราข้ามเกมมาเลยเหรอเนี่ย
เราเราไม่ใช่เราข้ามจากสนามบินหนึ่งไปอีกสนามบินหนึ่งไม่ใช่ข้ามเกมสักหน่อย
ใช่
เออเอาจริงก็ข้ามเกมแหละ <laughs> อย่าโกหกเลย เฮ้ยข้างนอกดูดูมีสีสันอะดูดิ โคตรเท่ ไปไปไป อะไรอะไร
เรามาดูกันว่าเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
เออลองออกไปข้างนอกดู ออกไปออกไปออกไป <laughs> เดินข้ามกันได้แบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนี่มันในเกมแต่ในชีวิตจริงห้ามทำนะ
ในชีวิตจริงโดนตำรวจจับไปหมด
<laughs> จริงๆเดี๋ยวผมผมว่าผมจะเสกรถออกมาก่อนนี่นี่หรือว่าเราจะลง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 รถไฟใต้ดินกัน เออไม่เอาดีกว่าตอนตอนนี้คือทุกคนไปทะเลกันนะ เรามีเงินกันแล้วจากจากบูเฮเว่นแล้วก็เอามาเอามาเข้าทะเลใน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 นี้ได้ ก็อุ้ยทุกคนเราก็ไปทะเลกันเถอะไปที่ทะเลไปที่ทะเล มามาวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้า เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมสร้างกองทรายดีกว่าดีลองทำให้มันแบบนี่กูด ตุ้ม perfect เพอร์กูด กูด อีกรอบนึงกูดสวยได้อะไรเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ย เทพีคุณคุณดูผมทำผมทำเทพีแขนหัก เท ไม่เท่ของผมได้เทพีแขนหักแต่ก็ช่างมันเถอะทุกคน คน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 นั่งนั่งหลังรถผมดิ
เดี๋ยวผมขับให้เดี๋ยวผมขับให้คุณไปลอยฟ้าไป
ไม่ไม่เออเออผมขอขับผมผมขอนั่งผมขอนั่ง คนที่จะไปไปอีกอันหนึ่งเลยอ่ะนะไป
ไปกันเลย
โอ้ เฮ้ยลอยทำไมมันลอยเฮ้ยทุกคนมันลอยได้ไงโอ้วิวโคตรสวยอ่ะ
อื ม
ดิ ว้าว อะไรนะคุณที่คิว คุณขับให้มันเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เออนั่นแหละอย่างนั้นเลย เย้ เย้สนุกจังสนุกจังสนุกจัง คนที่คิวกลับกลับไปที่เกาะได้แล้วครับไปที่ทะเลได้แล้วครับ โอ้สวยมันสวยมากคนที่คิวเชื่อไหมว่ามันสวยมาก อ้าวนี่ผมผมให้กลับไปที่ทะเลนะไม่ใช่เกาะนี้ อะไรอ่ะคนที่คุณคิวไปไหนอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร อะมาที่ไหนเนี่ย
มันวาร์ป
มันวาร์ปกลับมาที่ตรงนี้เลยอ่ะ เพราะว่าผมไปขับหุ่นยนต์ดีกว่าแย่งคนที่คิวละไปแล้วไปแล้ว <laughs> เฮ้ยทุกคน
นี่ผมก็ขึ้นมาได้
เออคนที่คิว
คุณ คุณคุณต้องอยู่นิ่งๆก่อนคุณอยู่นิ่งๆ
อ่ะฮะ ผมยืนนิ่งๆ
เป็นไง
เป็นไงเป็นกัน ผมว่าตอนนี้ผมก็ฮะ
เอ้ยคุณอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวผมจะนั่งที่แขนหุ่นยนต์
แขนหุ่นยนต์นั่งตรงนี้นั่งนั่งได้เหรอ
นั่งได้นั่งได้เดี๋ยวดูนะ คุณอยู่อยู่นิ่งๆก่อน อ้าว
<laughs>
เนี่ย
เฮ้ยสวย
กระโดดได้นะ
ตอนนี้ตอนนี้คนผมว่าผมก็จะวิ่งไปที่เอ่อที่ไหนดีอะผมขอดู map ก่อนนะ แล้วก็ผมจะวิ่งไปที่สนามบิน ทุกคนทุกคนมามาเจอกันที่สนามบินนะ เราจะไปเราจะไปอีกที่หนึ่งของนั่น เฮ้ยนั่นไงเครื่องบิน ทุกคนไปเจอกันที่สนามบินด่ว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 น
เครื่องบินลง เดี๋ยวตกไฟ
เดี๋ยวตกไฟไม่นะ ผมว่าเราตกไฟแน่เลย เพราะว่าไอหุ่นยนต์นี่มันก็โคตรช้า
กระโดดสิ
ผมถึงสนามบินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้นได้
กระโดดด้วยกระโดด
ทุกคนมาที่สนามบินอย่างด่วนอย่างด่วนเร่งด่วนเร่งด่วนหน่อย
ผม ผมถึงสนามบินแล้ว
ผมถึงแล้วกัน
ไปไปไปคุณไปเร็ว
คุณนิดาถึงสนามบินยัง
เฮ้ยไม่ได้เอาคีย์การ์ด
คุณนิดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกไฟ
คุณเราวิ่งไปก่อนทิ้งคุณนิดาไปเลย
เดี๋ยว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 ลองผมต้องรอคุณนิดานะ ต้องรอคุณนิดาก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอข้างข้างเขาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มันไปแล้ว ไปยังไปยัง ไปรีบรีบรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยทุกคนเข้ามาเข้ามาที่เครื่องบิน เออเข้ามาเข้ามาหวังว่าจะทันกันนะ
ผมผมผมไม่ทัน
คุณคุณอีคิวคุณเข้ามาเร็วเร็วคุณอีคิวคุณเข้ามา
เพราะผมทัน
อีกวิสิบวิทันไหมทันไหมคุณมาโด
สิบ
คุณมาโดคุณเข้ามา
เก้าแปด
เร็ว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  แปดเจ็ดหกห้า
เจ็ด ทัน
สองหนึ่งทันเฮ้ยสวยไปทุกคนนั่ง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 
เครื่องบินออกแล้ว
เย
ผมว่าผมอยู่ first class ดีก้ว่า
Please be seated and fasten your seatbelt as we will take off shortly.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโยมันโยก ย้ายสายสะโพกได้เหรอวะคุณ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 นิดาเข้ามาที่
คุณเฟิร์ส
first class ดิ
คุณ first class มันอยู่ด้านบน
อ๋อ อันนี้ อันนี้ second class ผมว่าผมอยู่ second class มัน มันโยกย้ายใส่สะโพกด้วยนะ รู้ไหม ขึ้นมา ลงมาข้างล่างดิ first class เราขึ้นไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง ทุกคนลงมาข้างล่าง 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 นี่นี่นี่รู้เปล่า รู้เปล่าที่ที่แบบนี้มันโยกย้ายใส่สะโพกได้ด้วยนะ เดินเดินโยกย้ายใส่สะโพกดืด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 โอ้โห คุณคุณหาที่นั่งดิ หาที่นั่งดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่งไม่ได้เพราะว่าคุณต้องคุณต้องโยกย้ายใส่สะโพกกลับมาก่อน นี่โยกย้ายใส่สะโพกกลับมา เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ แล้วคุณก็นั่ง คุณนั่ง แล้วก็แตะปุ่มสีเหลือง แล้วก็แตะปุ่มสีเหลือง เออ นั่นแหละ แล้วคุณก็จะนอน คุณหมาคุณไม่นอนเหรอ เออ นอน นอนไปซะ
ผมกำลังจะนอน
เออ เฮ้ยทุกคนผมคิดว่าตอนนี้ถึงแล้วนะ
ไปกันไปกัน
ไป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 กันไปกันรีบรีบวิ่งหน่อยอีกหนึ่งนาทีมันก็จะ
ไปกัน
take off ต่อแล้ว ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยว่าจะมันจะเร็วขนาดนี้เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยว้าว ที่นี่สวยจัง อุ้ย อะไรเนี่ย ข้างนอกตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ผมว่าผม ผมว่าผมใช้ เอ่อ นี่ รถคันนี้ บืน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 เร็วจัง เร็วจัด เร็วจัด ผมว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็น hotel ป่ะ ตรงนั้นอ่ะมันเป็นรีสอร์ทอ่ะ ผมว่าเราไปพักรีสอร์ท
เออไป
รีสอร์ทนิดนึง
เออเราไปพักผ่อนที่รีสอร์ทกัน
ใช่ตอนตอนนี้มันมันยิ่งเป็นตอนกลางคืนแล้ว เดี๋ยวผมว่าไปพักก่อนดีกว่า มันตั้งสามทุ่มแน่เราเราเพิ่ง flight ที่มาถึงเนี่ย นึกว่ามันจะถึงพรุ่งนี้จะอีก แต่ที่แท้มันถึงโคตรเร็วอ่ะ เร็วจริงเร็วจริง ผมผมผมเข้าไปละเข้าไปละ เช็คอินอะไรเช็คอินเช็คอินกดคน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 หาห้องหาห้องยังไงอะ
กดเช็คอินกด
กดเช็คอิน
โอเคผมเอาผมเอาห้องอะไรดีอ่ะอุ๊ยอ๋อคุณมันจะมี
เย้
มันจะมีห้องห้องหรูด้วยขึ้นต้นด้วย B อ่ะ B อ่ะถ้าขึ้นต้นด้วย B จะเป็นห้องหรูแล้วเอาผมเอา B หนึ่งศูนย์สองแล้ว
คุณคุณออกไปผมจะเช็คอินผมจะเช็คอิน
อ่ะคุณผมเช็คอินอ๋อถ้าจะเอาห้องหรูมันต้องเติม
ตั้งเยอะ
Robux
เนี่ยเช็คอินตรงนี้ก็มีไม่ทำ
คุณเอาห้องอะไรอ่ะ
Ocean View โอผมเอา บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไม่ได้มันต้องเติม Robux
โอ้ไม่ได้อ่ะ Deluxe Room เอาเป็นสองศูนย์หนึ่งนะผมเอาสองศูนย์หนึ่ง
อ่ะผมเอาสองศูนย์สอง
สองศูนย์หนึ่งผมเอา
ไปไปทุกคนทุกคนขึ้นมาขึ้นมาบนขึ้นมาบนนี้ ผมอยู่ชั้นไหนอะสองศูนย์สองชั้นไหนชั้นไหนอะ
น่าจะ
เอ้ยนี่ชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้พอดีเลย
ชั้นห้า
ผมผมเจอห้องผมละผมเจอห้องผมละชั้นสองชั้นสองคุณก็อยู่ชั้นสองเหมือนกัน
ชั้นไหนคุณ อ๋อชั้นสองอ๋อผมก็อยู่ชั้นสองเหรอ
คุณหมาคุณน่าจะอยู่ชั้นสี่นะ
ใครกดผมมาชั้นห้าเนี่ยผมก็นึกว่า
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีฮะอันนี้ห้องผมอันนี้ห้องผมเอง
คุณ
อุ้ยอันนี้ห้องสวยจังอะ ห้องสวยจังผมล็อกห้องผมก่อนดีกว่า ล็อกไม่ได้ด้วยล็อกแล้ว
พอดีเลยเราสอง
โอ้โหห้องหรูมาก
ห้องหรูมากทุกคน อันนี้เป็นตู้เซฟเหรอเนี่ย ตู้เซฟเฮ้ยตู้เซฟมีเงินผมขโมยเงินก่อน <laughs> ผมขโมยเงินก่อน
เฮ้ยคุณขอขออยู่ห้อง
เฮ้ย มาได้สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเข้ามาดิเข้ามาดิเออเข้ามานั่นแหละ
ผมก็ขยับ
นี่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  นี่มีมีโคคาโคล่าให้กินด้วยอร่อยโค้กโค้กงำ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 อร่อยอร่อยอร่อย ตอนนี้ก็ผมก็จะมารีวิวชั้นล่างเฮ้ยคุณนิดามาพอดีเลยเร็วจัง คุณนิดาคุณเป็นสาผมมาเลยทำไมขนผม ผมคุณยุ่งอย่างวะเราเล่นเราเล่นไม่ยุ่งหรอก ไอ้ชั้นนี้เป็นชั้นสปาทุกคนอันนี้คือที่อะไรผมว่าผมไม่ยุ่งตรงนี้ดีกว่านี่นี่เป็นชั้นสปาเลย นั่งใต้น้ำกินโค้กอร่อยเฮ้ยทุกคนผมดูหัวผมดิหัวผมมันมันจุ่ม <laughs> ดูดิ เออหัวขาดเรียบร้อย
คุณคุณสปาสปาท่ายาก
สปาไทยยาก เอ้ยอร่อย กินน้ำกินน้ำสะกินฉี่คุณคิวล้อเล่น <laughs> นี่นี่ผมจะสร้างบ้านของผมใหม่สร้างเป็นสร้างบ้านเรือนี่อันนี้ เรียบร้อยบ้านเรือ นี่นี่ทุกคนเข้ามาบนเรือผมได้เลย มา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  เข้ามาบนเรือเข้ามาบนเรือ นี่แหละผมก็จะขับเรือนี้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเออนั่นแหละ ไปแล้วนะผมออกเดินทางกับคุณนิดาแค่นี้บ๊ายบายไปละ บ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยชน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 แน่ชนแน่บอกเลยเรือผมได้แตกแน่แตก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 อ้าวอ้าวอ้าวชนปะเนี่ย ชนไหมอ้าวตูม โอ้โห ผมว่าผมขาดอากาศหายใจ ตายไปก่อนแน่ เฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่เนี่ยผมขี่ปลากระเบนอยู่เบรบเบรบเบรบโอ้ยไปเดี๋ยวก่อนบ๊ายบาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่วยเดือดร้อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายบาย บาย บาย